สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft Java Edition หรือว่าเป็นเกม Minecraft ต้นตำรับนั่นเอง พอดีผมอยากจะเล่น Minecraft แบบปกติมั่งนะครับ เพราะว่าเราเล่นแต่ mod มานานมากแล้วนะ ถ้าหากว่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเราเล่น Minecraft ปกตินี่ก็เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะผมที่เราเล่น Minecraft ปกติกันก็คือคลิปที่ผมเล่นใน Bedrock นะครับตอนนั้นเล่นใน Bedrock ตอนนี้ก็มาใน Java Edition ผมอยากรู้ว่าผมจะเอาชีวิตรอดไปได้ถึงไหนนะ ผมจะไม่เอาโหมด hardcore อะไรแล้วกัน ผมจะเล่นปกติเนี่ย basic basic เลยนะครับ ก็คือเอาชีวิตรอดง่ายๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือมันเพิ่มตัวนี้มาด้วยเนี่ย ที่มันเคยอยู่ในบล็อกปวดเมื่อไม่รู้ปีไหนนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย ผมตั้งชื่อลูกว่าก็คือคุณรู้ๆกันคือ off game นั่นเอง off game ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วกัน อ่ะ ชื่อเท่ๆหน่อย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมจะปรับความยากง่ายให้เป็นยากแล้วกันนะนี่ ผมจะปรับเป็นโหมดยากแล้วกัน แล้วก็ world นี่ผมก็จะปรับเป็น ไม่ใช่ดิ seed ผมจะตั้งชื่อ seed ว่าผมจะใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วกันนะ แต่ว่าผมจะไม่ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ Loading Terraria โหผมก็ชอบหน้าโหลดนี้เลย มาแล้วว่า มาโผล่ตรง ท่ามกลางธรรมชาติอันโอดโถงแล้วเฮ้ยข้างบนนั้นเป็น biome เออเขาเรียกว่า biome อะไรวะเชอรี่หรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่า biome อะไรแล้ววะไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ แต่ว่าต้นไม้น่าจะ cherry blossom หรือเปล่าเออใช่ใช่ใช่เนี่ยต้นเนี้ย คล้ายๆต้นซากุระนะครับ นี่แต่ว่าดู seed นี่ โคตรเจ๋งเลยนะ โอเค นั่นคือตรงที่เราจะสร้างบ้านครับเป็นบริเวณตรงนั้น อุ้ยนี่ไงอุ้ยมีแร่ copper ด้วยครับแร่เนี่ยสำคัญเพราะว่าเกม Minecraft ผมจำได้ว่ามันเพิ่มแร่ copper มาแล้วนะ เราก็สามารถทำชุดเกราะได้แล้วชุดเกราะ copper นั่นเองชุดเกราะทองแดงนะครับ ตรงนี้ก็มีหมูด้วยหมูฟาร์มฟาร์มได้เลยเนี่ยสุดยอด แล้วดูภูเขาดิ หนึ่งสองสามสี่เทือกเขาเต็มไปหมดเลยจังหวะนี้แหละคือ จุดที่จะสร้างบ้านยุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับดีที่สุดในโลกแล้วนี่ตรงนี้เลยทำไมมันกระตุกจังวะ เดี๋ยวเริ่มตัดไม้เลยดีกว่า ได้ไม้มาแล้ว ผมก็จะ craft ตาม basic ทั่วไปที่คนเริ่ม Minecraft ก็ต้องเริ่มเลยนะครับก็คือ craft พวก crafting table อะไรต่างๆนานาโอเคเดี๋ยวผมจะ craft ก่อนก็คือผมจะทำดาบแล้วกันเอามาฆ่าแกะก่อนครับเพราะว่าคืนแรกเราต้องมีเตียง นอนนะครับ โอเคผมก็จะเตรียม pickaxe ด้วยแล้วกันนะ pickaxe หินนะครับเตรียมลงเหมือง ไม่ใช่ pickaxe หิน pickaxe ไม้พูดผิดโอเคได้ละนี่ประมาณสักสามขนแกะน่าจะพอดีนะครับแล้วก็ตรงนี้มีไก่ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอา seed มาล่อด้วยแล้วกันนี่ มาเลยเจ้าไก่ เราจะล่อ seed นะครับโอเคผมจะขุดรูแล้วกันนะตรงนี้ กว้างสักประมาณหกบล็อกแล้วกันโอเคแล้วก็นี่ลงมาเลยไก่ เรียบร้อยโอเคตอนนี้ก็เสร็จฟาร์มไก่แรกเริ่มของเราแล้วก็มีไก่ตามนี้ครับตอนนี้เราได้ขนแกะมาสามอันแล้วเพราะฉะนั้นเราจะ craft เป็นเตียงครับจะ craft เตียงเลยมาวางนี่เรียบร้อยได้เตียงแล้วสวยงามไปเลยทีเดียวต่อไปก็จะขุดไม้แถวนี้แล้วกันเพราะว่าผมก็เออว่ะเดี๋ยวผมทำ furnace ด้วย เตาเผานะครับนี่ตรงนี้มี stone cave ด้วยนี่มี dripstone ครับเราสามารถเอามาทำเป็นที่ปั๊มลาวาได้นะเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับแต่ผมขอขุดหินแล้วกัน ได้แล้วครับหินแปดอันเดี๋ยวจะมา craft เป็น furnace นะเพื่อจะเผาผมจะเอาเนื้อแกะไปเผาก่อนเพราะว่า เราจะได้มีอาหารกินตอน วันแรกครับใส่ขวานไปแล้วกันเพราะเดี๋ยวผมจะขุดหินเพิ่มเพื่อที่จะทำเป็นอุปกรณ์หินนะครับเราจะอัปเกรดเข้าสู่ยุคหินกันเลย เก้าบล็อกก็จะทำอุปกรณ์ครบทั้งสี่อุปกรณ์แล้วนะอย่างเช่นดาบ pickaxe ไม่ก็ shovel ครับอย่างแรกผมจะ craft เป็น pickaxe ก่อนแล้วกัน pickaxe หินนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปขุด แร่ copper นั่นเองโหได้เนื้อไม่แค่อันเดียวเองว่ะโหไม้โอเคใส่บี เอา pickaxe ใส่ไปด้วยโอเค ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าโอเคระหว่างนี้ผมว่าจะขุด ถากป่าตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราต้องเอาไม้มาทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็หีบครับ ขุดไม้เสร็จแล้วผมว่าเดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่านะ เจอตอนเช้าครับ Sweet Dream เรียบร้อยเช้าวันแสนสดใสนะนอนเร็วโคตรๆนะครับ <laughs> ไม่เหมือน mod Beyond Depth เลย ไม้ผมก็ได้ประมาณหนึ่งชุดกับยี่สิบสองอันนะแล้วก็ไม้ birch ก็ได้มายี่สิบเอ็ดอันนะครับผมจะเอาไม้ birch มา craft เป็นหีบแล้วกันครับเลยมามาวางครับ ปึ๊บโอเคแล้วเราก็เก็บของเช้ามาวันนี้ผมจะไปปลูกข้าวแล้วกันนะครับอย่างแรกก็ต้อง craft hoe ก่อนก็คือที่พรวนดินนั่นเองแล้วก็มาทำการหว่านหว่านเมล็ดกันเลยผมจะปลูกประมาณตรงข้างหน้านะนะ เพื่อเป็นอะไรที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำครับเพราะตอนนี้เรายังไม่มีเหล็กในการ craft ถังน้ำทีนะ สี่โอเคแล้วก็วางยาวๆเลย โอเคเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาหว่านต่อโอ้ย ผมไปทุบต้นหญ้าหา seed มาวางเพิ่มดีกว่านะครับให้มันครบๆเท่านี้น่าจะพอมั้งสี่อันเฮ้ยตรงนั้นมีต้นอ้อยด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็นเออต้องไปเอาด้วย เราจะมาทำกระดาษนะครับเออแล้วก็อย่างหนึ่งเราจะไปขุดหินงอกหินย้อยกันด้วยเพื่อมาทำเป็นที่ปั๊มลาวานะ ผมจะ save พิกัดบ้านไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจหมู่บ้านนะครับหาหมู่บ้านเอ็นหมู่บ้าน villager นะครับ ส่วนหมูพวกนี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีแครอททีนะครับอาจจะต้องฆ่าซอมบี้เพื่อ drop มานะไม่ก็ไปที่หมู่บ้าน villager นะครับ เดี๋ยวผมจะเผาเนื้อเพิ่มเติมแล้วกันนะแล้วเราก็ไปลุยกันแล้วครับแล้วก็เปิดนี่เอามากินด้วย อ๋อเราไม่มีไม้เออผมเผาผมเผาถ่านดีกว่าผมทำ charcoal ดีกว่าครับ มันก็จะกลายเป็น charcoal แล้วผมจะมาทำเป็น camping ดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้เอาเนื้อไปย่างได้โดยที่ไม่เสีย ถ่านนะครับ นี่ได้ charcoal แล้วครับแล้วก็ charcoal วางตรงนี้นี่แล้วเราก็จะกลายเป็น camping นั่นเองนี่วางแบบนี้ครับนี่ได้แล้วแคมป์ไฟ วางไปเลยสวยแล้วก็นี่ครับย่างเนื้อ ตอนนี้ก็รอให้สุก ผมจะจุดพิกัดที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับพิกัดตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยสามสิบ จดไปครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบโอเคจดไปครับเราจะได้กลับมาถูกนะไม่ใช่อะไร โอเคผม craft โล่ด้วยดีกว่าเออผม craft โล่ด้วย ลืมไปว่า ผมไม่ได้เล่นเล่นมาครับปกตินานลืมไปว่ามันมีโล่ด้วยนะครับ โล่ครับยังไงวะ อ๋อโล่ต้องใช้เหล็กหรือเปล่าวะไม่ใช่ใช้หิน อ๋อโล่งใช่หินนะผู้ชม จดพิกัดไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าแล้วกันครับนี่ข้างหน้านี้ ดูว่าจะมี villager หรือเปล่าส่วนเตียงก็ไว้นั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับเฮ้ยเจอวัว วัวเต็มไปตรงนี้ดูดิ โอ้ทำฟาร์มวัวได้เลยเนี่ยแต่ว่ารอก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีวีที ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันผมว่ามันคงไม่หายไปนะ โอ้ยท่านผู้ชมผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าผมจะไปขุดแร่อะไรก่อนดีกว่านะครับ ค่อยออกมาตามหาทีเดียวแล้วกันอยากให้ตัวเราโหดกว่านี้กันเพราะว่าดูดิ แทบไม่มีอะไรเลยยังไปสำรวจอีกเนื้อก็มีอยู่สี่ชิ้น ให้ตายเถอะเอ้ยตรงนี้มีรังผึ้งด้วยโอเคสวยเดี๋ยวอนาคตก็จะทำเป็นฟาร์มผึ้งเลยนะครับ ผมจะลงเหมืองใกล้ๆบ้านแล้วกันนะครับเอาตรงบริเวณตรงนี้แล้วกันอ๋อเออว่ะจำผมจำได้ว่าจำได้ไหมครับท่านผู้ชมตอนที่เราเพิ่งเริ่มคลิปมันจะมีถ่านกับ ทองแดงให้เราขุดอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะต้องไปขุดครับแต่ว่าผมขอเผาทำ charcoal ก่อนแล้วกันเอา charcoal มาทำเป็นถ่านนะครับทำเป็น torch ผมจะคาบสัก charcoal สักสองอันแล้วกันนะถ้าหากว่ามันพออันที่สามก็ได้ จัดมาอีกสี่อันก็เป็นสองอันสวยครับไป เราไปข้างหน้ากัน โรงแร่นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เจอแล้วนี่ทองแดงสวยงามเลย ได้มาประมาณยี่สิบเจ็ดก้อนครับถือว่าดีแล้วก็กินเนื้อสักหน่อยแล้วกัน มา ปักท็อตครับ เพื่อกันความมืด นี่ตรงนี้ก็มีอันนี้อีกทองแดง ผมจะขุดให้เยอะๆเลยนะครับ โอเคขุดเสร็จแล้ว ขุดมาเป็น rare button ได้มาประมาณสามชุดกับอีกสามสิบสองอันหืมโคตรเยอะไปเผานี่บอกเลยว่าได้แร่อย่างมั่งคั่งนะครับ แล้วเราก็จะไปทำเป็นอุปกรณ์แล้วก็เกราะด้วยทนทานเลยทีเดียวเดี๋ยวลองขึ้นไปสำรวจบนนี้ดีกว่านะเผื่อเราจะเจอเหล็กนะครับ ถ้าเจอเหล็กก็ถือว่าเป็นเรื่องดีโอ้โหมืดจัดทำไมตรงนี้มันมีแต่ทองแดงวะเนี่ยทองแดงเต็มไปหมดเลย ผมขุดมาแทบจะบลักกักนะครับเต็มไปหมด โอเคตรงนี้มันเป็นถ้ำล่องลึกลงไปเรื่อยๆซึ่งเราสามารถไต่มาตามน้ำได้นะเพราะฉะนั้นเราจะลงไป อ้าวไม่ก็แค่นี้เอง มันมีแต่ทองแดงเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมให้ตายเถอะเอาเป็นว่าผมกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปเผาแร่กันนะครับเพื่อทำชุดอุปกรณ์ copper มา cover ตัวเราก่อนโอ้โหมืดค่ำแล้วว่ะชิบหายแล้วชิบหายโอ้ skeleton เวลาท่านผู้ชมรีบไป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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่มีมอนถือว่าดีอยู่รีบนอนดีกว่าครับ เก็บของก่อน ตอนนี้ได้ถ่านมาสิบเอ็ดก้อนผมจะแบ่งสัก หกก้อนแล้วกันหกก้อนนี้ก็มาเผาแร่ครับ โอเคไม่มีตัวอะไรผมว่าเรานอนก่อนดีกว่าเจอตอนเช้าครับ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนี่เป็นไงไหม้ไปแล้วพวกมึง เฮ้ย creeper สวยมาใช้ขุมใช้ขวานจามเลย จามมาลี hit and run hit and run ใช้เสร็จ hit and run ได้ gunpowder มาสองอัน gunpowder นี่ก็สำคัญนะเพราะว่าเรามาทำเป็นพลุในภายภาคหน้าได้นะครับ ถือเป็นเรื่องดีแหม เดี๋ยวเราเผา copper กันเลยดีกว่า ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นแล้วกันนะได้มาสี่แล้วครับเดี๋ยวลงมาครับ ผมลอง craft pickaxe กันก่อนดีกว่านะ นี่เรียบร้อยครับได้แล้ว copper pickaxe สวยงามไปเลยนี่โอ้โห บอกเลยว่า น่าจะขุดเร็วกว่าเดิมนะ เผาเยอะๆครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาทำเป็นเกราะด้วย ไปลงเหมืองต่อดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์รู้เรื่องครับเราต้องหาแร่กันต่อไป เออลงเหมืองนี้ด้วยแล้วกันอย่างน้อยใกล้ๆใกล้บ้านดิ ผมไม่ลง mod ที่ถือท็อตแล้วมันเป็นสว่างทีนะผมต้องขออภัยด้วย เฮ้ย เฮ้ย abandoned mineshaft ว้าว สุดยอดไปเลยผมเจอ abandoned mineshaft ใต้บ้านเฮียเลยวะเนี่ย โอเคไว้ลงอีกรอบแล้วกันขอเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน อีกอย่างนึงเป็นครับทอดเพิ่มด้วยทอดไม่พอนะครับ เรียบร้อยครับได้มาสิบเก้า สิบสามบล็อกแล้วเรามา craft เป็นผม craft อุปกรณ์ก่อนดีกว่านะหนึ่งเลข craft ดาบครับแต่ craft กรอบมาก่อนดีกว่า นี่เกราะบวกสี่ armor นะครับสวมเลย ยังไงก็ได้ตอนนี้ บรได้แล้วนี่ขาดแค่กางเกงนะเราก็ได้ครบสูตรนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปลงกันต่อดีกว่านี่เราจะ craft torch ไปกันเลยนี่แปดอันนะครับ ไป ลงทางนี้แหละ ผมจะปัก torch ไว้ตรงนี้แล้วกันจำไว้ว่ามันจะมีหินตรงนี้แล้วก็มีรูตรงนี้โอเค เราจะค่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆนะตรงนี้มีถ่านสวย ได้มาทั้งหมดสิบสามก้อนครับถือว่ามาแทนช็อตที่กำลังปักได้ ดีเลยทีเดียวตรงนี้สุดทางเดินแล้วมีแต่ทองแดงเต็มไปหมดเลยว่ะ ตรงนี้มีทางแยก ไปทางไหนก่อนดีวะ ผมว่าเดี๋ยวเราจำไม่ได้แน่เลยว่ะผมจะวางหินไปสักก้อนแล้วกันนะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนยืนยันนี่วางไว้ตรงนี้ ข้างบนครับจำไว้นี่คือทางกลับเรา โอ้ชิบหายชิบหาย โอ้ยเวรแล้ว เจอ spawn spider แบบติดพิษครับ โอเค ทุบก่อน มีอีกไหมวะ น่าจะมีอีกนะผมจำได้ว่ามันจะมีประมาณสองอันครับถ้าไม่มีแล้วก็โอเค กลับก่อน <laughs> เลี้ยวกลับ อุ้ยนี่ไง ไม่เนียน โอเค ตรงนี้เป็นทางลงเฮ้ยเจอเหล็ก เจอเหล็กแล้วว้าว ขุดมาเลย สามก้อน โอเคข้างใต้ไม่มีแล้ว เฮ้ยตรงนั้นเจอรถรางสวย โอ้เหล็ก ห้าก้อนสวยแล้วก็แอปเปิลทอง หีบนี่ดีครับแล้วก็เจอท็อตด้วยสวยงาม ผมเอารถรางไปด้วยแล้วกัน บอกเลยว่าตอนนี้เหล็กได้มาสิบหกก้อนแล้วครับ เป็นเรื่องดี จะได้ทำอุปกรณ์เหล็กสักทีนะแล้วก็ทำที่ปั๊มลาวาด้วยครับ ทำเป็นเชื้อเพลิง โหแยกโคตรเยอะเลยค้างคาวก็เต็มไปหมด ลองไปฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับตรงนี้ มันไม่มีอะไรว่ะโอเค ตรงนี้ก็สุดหรือเปล่า หุยทางไปต่อมีเสือซอมบี้ด้วยว่ะแต่ว่าสุดแค่นี้โอเคช่างมันผมไม่ไปต่อแล้วกันตอนนี้ก็หาทางขึ้นครับโคตรมืดเลย เฮ้ยตรงนี้ทาน เฮ้ยได้แครอทแล้ว อู้สวยได้แครอทแล้วครับ ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องหาทางกลับแล้วครับ ได้แร่มาค่อนข้างเยอะนะเหล็กก็ประมาณยี่สิบหกก้อนครับบวกกับอีกห้าก้อนนี้ด้วย ต้องหาทางกลับก่อนเอาว่าเจอบันไดก็พยายามไต่ขึ้นมาแล้วกันนะครับ นี่ไงทางกลับนี่ไงครับผมวางหินเอาไว้เออนี่เรียบร้อย กลับบ้านแล้ว โอเคนี่ทางออก เจอแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน น่าจะประมาณวันหนึ่งพอดีนะที่ผมลงไปไปลงเหมืองเนี่ย ผลผลิตที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับนี่มีถ่านชุดหนึ่งกับอีกห้าสิบสี่อันแล้วก็เหล็กที่ค่อนข้างจะเยอะนะบวกกับนี่แอปเปิลทองครับแล้วก็ redstone dust เก็บของก่อน โอเคเดี๋ยวผมเผาเหล็กแล้วกันนี่ถ่านเรามีเยอะแล้วครับแบ่งสักยี่เจ็ดอันเผาไว้เลย ระหว่างนี้ก็มาทำฟาร์มแครอทกันครับ อืมจังหวะนี้นี่ปลูกไว้เลยรอมันโตครับ เดี๋ยวผมทำบันไดให้กับฟาร์มไก่ก่อนแล้วกันนะฟาร์มไก่แบบชั่วคราวนะครับ ไว้ว่างๆเดี๋ยวค่อยทำเป็นแบบฟาร์มใหญ่ๆแล้วกันนะตรงเนี้ย โอเคมาสิบสองอันพอดีวางตรงนี้ แบบนี้โอเค นี่ได้เหล็กมาแปดก้อนแล้วโอเคสวยแล้วก็ craft เป็น pickaxe เลยครับ ไหน stick อย่างแรก pickaxe ก่อน โชว์แล้วก็ดาบ pickaxe สำคัญที่สุด damage แรงด้วย แล้วก็ขวานครับ craft อุปกรณ์ทีละอย่างทีละอย่างไป แล้วผมก็จะ craft โล่ด้วยโล่เนี่ยสำคัญสุดนี่โล่ shield จัดมาโอเคได้โล่แล้วครับ เป็นเครื่องป้องกันเราได้ ระหว่างนี้เราก็แค่รอให้ฟาร์มข้าวโตครับแล้วก็ปาไข่ไปเรื่อยๆนี่ไงออกลูกไก่แล้ว ระหว่างนี้ก็พยายามฟาร์มไปก่อนครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะ ผมจะพยายามขายขยายฟาร์มข้าวแล้วกันนะครับให้เรามีข้าวกินเยอะๆนะ เรียบร้อยครับเหล็กเผาเสร็จแล้วสิบเก้าอัน ผม craft เป็นพลั่วเลยดีกว่ามา เราจะ craft ไว้ก่อนนี่เรียบร้อยเออท่านผู้ชมผมลืมไปเลยว่ามีวัวตรงนั้นอยู่เดี๋ยวเราจะเอามาเลี้ยงฟาร์มวัวดีกว่า เตรียม wheat มาเลยแล้วก็ขุดรูให้กับพวกวัวนะครับห่างจากฟาร์มไก่ประมาณสามบล็อกแล้วกันหนึ่งสองสามแล้วก็นี่ ฟาร์มวัวก็จะกว้างกว่าฟาร์มไก่เลยนะเพราะว่าไม่ให้มันแออัดเกินไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบียดกันจนตายครับเรียบร้อยเสร็จแล้ว ผมมาแล้วส่วนหนึ่งมา craft เป็นขนมปังแล้วกันนะเอาไปกินก่อนไปครับเดี๋ยวไปล่อ วัวกันดีกว่านี่มาโอเคสองตัวครบแล้ว มาเลยเพื่อน ลงมา สวย โอเค นี่เรียบร้อย กำเนิดลูกออกมา สวยงาม โอเค เจอตอนเช้าครับ เช้าอีกวันหนึ่ง วันนี้เราก็จะไป หมู่บ้านวิลเลเจอร์กันนะ ผมไปตามหาหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะ แต่ว่าผมอยากจะให้มีอาหารได้พร้อมเพรียงก่อนนะ เพราะตอนนี้อาหารเรายังขาดแคลนมากครับ ผมก็จะรอให้ wheat มันโตแล้วกันนะ เพื่อจะทำเป็น รวงข้าวครับ เราจะกินขนมปังกัน สำรวจเลยกับว่า เตรียมเนื้อเตรียมแอปเปิลสักสามลูกพอ <laughs> เออ เอาไปแค่นี้แหละ เราจะใช้วิธีการวิ่งแล้วกันห้ามกระโดดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินอาหารมากเกินไปนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่แถวไหนนะ ก็จะพยายามเดินไปครับ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนผมเจอซากประตู Nether เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่านะ นี่ไง เออจริงด้วย ซากประตู Nether อันดับแรกขุดบล็อกก่อน เออเดี๋ยวเปิดคีย์ก่อนดีกว่า โอเคมีหุ้ยมี lodestone สวย โอเค แต่ว่าผมต้องการทอง ทองนี่คือสำคัญมากครับ ผมขุดตรงนี้ออกแล้วกัน เราจะได้ขึ้นไปยืนได้ครับฮึบโอเค แล้วก็ขุดทองจัดมาหนึ่งก้อนเน้นๆ ไปหน้าต่อดีกว่า ทำไมข้างหน้าตรงนั้นเป็นทุ่งโล่งวะท่านผู้ชม ตรงนั้นอะ ข้างหน้านู้นอะ ลองไปดูแล้วกัน อยากรู้เป็นไร เฮ้ยโว้ย ลงนี่สวยงามนะครับ อะไรวะเนี่ย ลานบอสหรือไงวะเนี่ย เหมือนลานบอสเลยท่านผู้ชม ข้างหน้าเนี่ย แต่ว่ามีฐานเต็มเลยว่ะ แล้วก็ตรงนี้มีเหล็กด้วย เฮ้ยท่านผู้ชม เจอหมู่บ้านแล้ววู้อยู่ริมผาเลย เออเจอสักที หามาค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ หรือว่าตอนนี้โคตรอย่างหนาวสั่นจะจัดฝนตกนะครับ pumpkin นี่ขุดมาก็ดีนะ เพราะว่าอนาคตเราจะไปแลกกับตัว farmer ได้นะครับ แลก emerald นะ บ้านนี้มีของ โอเค เราจะ loot ของเลยมา แอปเปิลกับขนมปังแล้วก็ potato เออ potato นี่ผมจะไปปลูกที่บ้านด้วย ขนมปังนี่เก็บไอ้แครอทไอ้แอปเปิลนี่เก็บไม่ด้วยนะครับเอาไปทำเป็น แอปเปิลทองนะ โห อยู่ห่างไป หนึ่งพันบล็อกนะครับจากบ้าน นั่นหมู่บ้านช่างตีเหล็กครับ มาดูว่าอาจจะมีเกราะเหล็กก็ได้ จะได้มาคุ้มกลาหน่อย มีหรือเปล่า โหมีเกราะเหล็กแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย bundle คืออะไรวะ เป็นของใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาใน Minecraft เนี่ย ว้าวแล้วก็ obsidian สวยหกก้อนแล้ว อีกนิดเราก็จะทำ ประตูมิติไป Nether ได้แล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน มาเพื่อเท่านี้แหละ เพื่อเจอหมู่บ้านนะครับ เจอแล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน นี่มี golem ด้วย ไปครับ เดินทางกลับบ้านต่อ แค่มาเพื่อเจอนี่แหละ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการดีนะ เพราะตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมครับ แค่มาแบบดูไว้ก่อนว่าหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ มันก็ถือว่าอยู่ใกล้นะสำหรับผมนะ เพราะว่าแบบมันก็ไม่ต้องเดินไกลขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยว ข้างบนนั้นก็มีหมู่บ้านนี่หว่าเฮ้ยแล้วมันอยู่ใกล้กว่าตรงเมื่อกี้อีก เอ้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยสวนทางกลับเจอหมู่บ้านนี่พอดี เอาหมู่บ้านนี้เป็นหลักแล้วกัน โอ้โหมีหมู่บ้านใกล้ๆว่ะเชี่ย เวลาขนย้าย เอ็น พี ซี ในอนาคตจะได้ทำได้โดยง่ายๆครับ ผมว่าผม craft hoe ดีกว่าเอา hoe มาขุดพวกเนี้ย อุ้ยโหซอมบี้มันขโยงเลย ใส่โล่ในจังหวะนี้มา เฮ้ยมีซอมบี้ตัวใส่ชุดเกราะ copper เต็มตัวด้วยโห โอ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย ถอยก่อน โอ้ยเชี่ย หนีก่อนหนีก่อน มา โอ้เกือบตายเกือบตาย โอ้ โอเค หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด นอนก่อนดีกว่าอันตรายจัด เตียงเตียงนี่เตียงเตียงเตียง ขอยืมหน่อยนะเพื่อน ไว้เจอตอนเช้าครับ โอเคเช้าอีกวันแล้ว รูดของกันอันดับแรกนี่แล้วก็ emerald อีกสองเม็ดสวยแล้วก็ขนมปังครับ ถังนี้ก็สำคัญครับเอาไปทำเป็นที่ปั๊มลาวาได้เนี่ยถังเนี้ย cauldron แล้วก็ไอ้ถังข้างหน้านี้ด้วย ขูดไม้หมด เพราะว่าผมจะเป็นที่รองลาวานะแล้วเราก็ใช้ถังเหล็กในการตักครับ โอเคผมก็จุดพิกัดหมู่บ้านตรงนี้แล้วกัน สองสามสามหกสามแปด ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว นี่ตรงไปข้างหน้านะ โอ้โหอยู่ใกล้มันก็ถือว่าอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะผมว่าไอหมู่บ้านตรงเนี้ย ถึงบ้านแล้วโอเคเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม pumpkin กัน นี่แล้วก็กระเป๋าพวกนี้ก็เปิดให้หมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาวางแล้วกันแล้วก็ lodestone ครับมาวางไว้ด้วยเพื่อกำหนดพิกัดที่บ้านนะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ แล้วเราก็ต้องเอาเข็มทิศมาคลิกขวาตรงนี้ครับเพื่อ mark ทางกลับบ้านแล้วนะ เรียบร้อยเคลียร์เดี๋ยวเอา sugar cane ไปปลูกแล้วก็ เอา wheat ไป ให้กับวัวครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ยเท่านี้ครับแล้วก็ craft hoe เพิ่ม เรียบร้อยเสร็จเป็นแนวกำแพงเลยนะครับเนี่ย เวลานอนครับเดี๋ยวปาไข่ด้วย นี่ได้ลูกไก่มาอีกตัวแล้วลูกเจี๊ยบ เจอตอนเช้าครับ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป ปลูกแครอทเพิ่มนะครับเพราะว่า จะได้มีแครอทเยอะๆแครอทนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ผมเอาผมคาบเข็มทิศดีกว่านะเอาเข็มทิศมาคลิกไก่เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องจุดพิกัดตลอดเวลาครับ ปุ๊บได้แล้วแล้วก็คลิกกับตรงนี้ครับ ป้องเรียบร้อยนี่ไง Country Road Take me home อืม Country Road เอาไว้สำหรับเดินทางกลับบ้านนะผมว่าเดี๋ยวผมทำเครื่องปั๊มลาวาเลยดีกว่านะครับนี่ ใช้ถังทั้งหมดสี่ใบวางแบบนี้ แล้วก็วางหินงอกหินย้อยไปข้างบน หินงอกหินย้อยจำได้ว่าเราขุดมานี่ไง เอามาเลยสี่อันแล้วก็อันนี้อีก สี่อันแล้วก็หินอีกสักนิดหน่อยนะครับ วางหินงอกหินย้อยไว้ตรงนี้ครับแบบนี้ แล้วก็วางหินแหลมไว้ตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ออก นี่เราก็ได้แล้วครับ ต้นแบบแล้วเราก็จะวางลาวาไว้บนบล็อกนี้นะบนบล็อกเนี้ย ถังน่าจะไม่มีผมว่าต้อง craft ถังเพิ่มว่ะมา craft มาเลย จัดมาสองถังโอเคเดี๋ยวเราไปขุดลาวากันเลยผมเห็นลาวาข้างหน้าอยู่ที่หนึ่งนะ ตักมาเลย hot stuff ได้แล้วครับถังแรก โอเคแล้วค่อยไป ปั๊มเพิ่มมาแล้วกัน ถังแรกก็เพียงพอครับ โอเคอย่างแรกผมต้องกั้นขอบไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลาวารั่วไหลนะครับ นี่วางกั้นขอบแบบนี้ แบบนี้แล้วก็วางบล็อกข้างๆครับ เรียบร้อยแบบนี้เสร็จ แล้วก็ขูดตรงมุมออกครับทำการวางลาวาลงไปครับสักบล็อกหนึ่ง นี่วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็อีกสามอันก็รอให้ลาวานี้เต็มครับ โอเคก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับผมก็ขอบคุณที่ชมจบสำหรับนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะ ไป